มันไม่ไหวแล้วมันก็ขอจบคุณอยากได้อะไรอะครับ รถบ้านเงิน หรืออะไรอะครับ
ถ้าคุณแน่ใจที่จะจบก็ตามนี้นะครับ จบโลทั้งแก๊ง ของหายหมด บ้านหาย แล้วก็ไปแบบ ห้ามกลับมาอีกอะ
เกลือเกลือเกลือ
กลัว แล้วมันเป็นห่ออ่ะ กูกับไอ้สายฟ้ากูจำได้
ว่าเขาเรียกเองอะบอกดีมาแล้ว
มาแล้วครับ
มึงพูดดีทำไมเมื่อวานมึงแทงพี่กูมึงไม่ขอโทษทำไมที่มึงมาเทคสองนะไอ้สายฟ้า
พี่ผมก็ตายครับ
มึงยังไม่ตายตอนนั้นอ่ะมึงปล้นด้วยอย่าคิดว่ากูไม่เห็นอย่ากูพูด
ไม่ได้ปล้นพี่ผมไม่ได้ปล้น
ผมเป็นคนจบ
เฮ้ยพี่กูมา
ผมเบิกรถแล้วขาผมแข็งอยู่กับลุงบุญส่งถามได้เลย
กูนี่คน
นั่นมันเรื่องหลังจากที่มึงฆ่าเขาไปแล้ว ไอ้สายมึงอยากแก้ตัวกูมันเห็น
มันเบรกไม่ทันแล้วพี่ตอนนั้นน่ะ
ปล้นคนไหนวะน้าโรเบิร์ตเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
กูเนี่ยคนปล้นนะโรเบิร์ตอะ
ไม่ใช่นะ
พวกมึงน้ำมันสเต็กกูดิ
ห้ามยืน
ดีที่หัวเขียว
มาก่อน
ตลกอะไรเนี่ย
ขอโทษครับ
สรุปไอ้ต๊อดมาใช่ปะ
มาครับพี่ต๊อดกำลังขับรถมาครับรอแป๊บครับ1 นาที
โอเค
เขาเพิ่งไปกินเหล้ามาพอดีเลย
นี่แหละดีขาดสติอย่างเงี้ยกูชอบ คนขาดสติอย่างเงี้ยกูจะดูนี่มันจะขาดสติตรงนี้หรือเปล่า
ไอ้แต่ผ้า
มึงไม่ต้องห้ามนะ
รอเหยียบเบรก รอเหยียบเบรกช่วยกูนะ
มึงอย่าพูดมึงอย่าห้ามนะถ้าไอ้ต๊อดมันหลุดแล้วอะ
ส่งแล้วพี่
เสียงมันเมาปะ
พี่ผมกลัวเขาใจนี่
ไม่เมาหรอกไม่เมาหรอก
ก็เบรกช่วยกูเลยกันเดี๋ยวกูแทงกูเอง
ได้
กูว่าต้องใช้เบรกมือว่ะ
กูยิงเลยได้ปะ
พี่ตีบอกห้ามเบรกด้วยดิ
จะทำอะไรก็ทำไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย
ชาวมา เขาถามถึงมึงกับเพื่อน
ถามว่าอะไรวะเพื่อน
นี่ไงตีมาแล้วนะ
ไหน
คนที่เนี่ย นั่น
เฮ้ยโอยชาเมื่อวานแทงน้องเหรอ
น้องพี่คนไหนครับ
อาเฉินไง
อ๋อ ก็ ผมไม่รู้พี่ผมยังไม่รู้จักเขาเลยพี่ ก็เขาใส่ชุด JK ผมก็เลยเอาซะคอ
เมืองบนเมื่อวานเป็นไง ฮะเมืองบนเมื่อวานเป็นไงตายไส้ควายอ่ะใช่ไหม
ไม่ผมไม่ได้บอกว่าตายซ้ายควายครับพี่ผมบอกว่า ไอ้โง่
เออแล้วเป็นไงเดินห่อซะ
รออะไรอ่ะพี่เออด้วย
ชาเบาน้อง
น่ารักเชียว
อยากให้มาฟังเขาครบไงวันนี้วันสุดท้ายแล้วที่พวกมึงจะได้ยืนกันครบๆแบบแล้วก็ได้คุยกันแบบเนี้ยนี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเว้ย
พิงเสียงนุ่มไหม
ที่อยากให้รอก็คือให้รอทุกคน
มาแล้วรถเนี่ยรถ10 ล้อใช่ไหมล่ะขับไปอย่างนี้นะขาดสติแบบนี้คุณดูตรงแล้วไม่ใช่ใครที่ไหน
ชัด ฟังกูชัด
ไม่น่าใช่
ไอ้โดน
ไม่ใช่
คนนึงนั่น
อเลน
ไม่ใช่เหรอเออกูคิดว่าใช่
มึงจำไว้เว้ยดับเบิลเฮดทุกคนอ่ะหรือว่าเสียไม่ได้หรืออะไรช่างอ่ะ ทุกครั้งที่มาจบเนี่ยที่มาขอจบเนี่ยกี่รอบไม่รู้นะ มันไม่ได้มีภาพนี้เลยเว้ยมันเป็นภาพที่ไอ้บอล ต้องแบกหน้าแบกความรู้สึกทุกอย่างมาขอมาพูด ไม่รู้กี่รอบแต่กี่รอบก็ไม่รู้ กูไม่ได้อยู่หรอกนะทุกรอบอ่ะกูเพิ่งมาได้ยินนี่แหละ มาทำเพื่อพวกมึงนะเว้ย อยากให้รู้ไว้ มันรับผิดชอบแทนพวกมึงอ่ะสิ่งที่พวกมึงทำไว้อ่ะ
ตายก็ตายไว้แค่นั้นแหละน้องเชล กูเอาก่อนเลยไหม
พี่
กูแหลมให้ไหม
พี่มาถึงไหมเนี่ยหรือยางรถรั่วหรือยังไงเนี่ยน้ำมันหมดกลางทางอีกกลางภูเขาหรือเปล่าเนี่ยพี่ต๊อด
รอพี่ต๊อดมาก่อน
ทำใจอะไรกูเองอะเอ้ยเอา มาพี่มาคุยก่อนเร็ว ไอ้สายฟ้า ตามที่คุยนะบ้าเลยนะ
ฮะ
เหมือนรถเขาน้ำมันหมดรถเขาน้ำมันหมด กำลังมา แต่ว่ามาคุยกับกูนี่มานี่มานี่
ไม่แล้วพี่ให้เขาคุยเหรอ
มึงมานี่ก่อน ไม่ ไอ้ตั้มมานี่
ยังไงเนี่ยมึงอย่า
ไม่ มารับสายกูแล้วมันบอกว่ากูทำใจไว้แล้วมึงไม่ต้องนะเดี๋ยวกูเองอ่ะมันพูดอย่างเงี้ย พูดอย่างนี้กับกู
ไอ้เหี้ย
มึงเบรกด่วนเลยนะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไม่มึงฟังกู
ว่ามันเบาแล้วมันเบาแล้ว
บอลเขาเพิ่งไปแดกเขาเพิ่งไปเมื่อกี้เอง
เขาเพิ่งไปเมื่อกี้เขาไปแป๊บเดียวเองไปมาแป๊บเดียว
มันแดกเบียร์ฮอลลีมูนเนี่ยรออะไรอ่ะเบียร์เข้าเลือด
โฮการ์เด้นแบบมันซัดโฮการ์เด้นมา
เฮ้ยมึงให้ประธานในพิธีเนี่ยรอเนี่ยอีกนานแค่ไหนเนี่ย
ครับพี่เขาถึงแล้วครับเติมน้ำมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ
กูบอกก่อนนะ กูบอกก่อนแป๊บนึงถ้ามึงเปิดอีกเนี่ยถ้าวันนี้มีการตีกันตรงนี้อีกเนี่ย มึงอย่าหวังนะ
งั้นเราก็ต้องคุยก่อนพี่ต๊อดแล้วล่ะพี่ทั้งนั้นอ่ะ เตรียมละ
มาละใช่อันนี้แหละ
พี่ต๊อดฟังผมคุยดีๆห้ามลงไม้ลงมือเด็ดขาดกำลังจะจบแล้วพี่
อย่าขาดสติ
คุยดีๆนะพี่
เขาจะพูดอะไรใส่เรา
เฮ้ยมึงอย่าคุยมึงอย่าคุยถ้ามึงยังไม่เดินมาตรงนี้นะ เฮียนี่
เดินแล้วครับ
อันนี้มาครบองค์พิธีเนี่ยมา
ฮอการ์เด้นโรเซ่ด้วยดิ เฮียเริ่มกลัวละ
ครับ พี่ต๊อดมาแล้วครับ ต๊อด
ลีลานะ
ครับ
บอกเขาเด็กว่าเราต้องการที่จะถอยแล้วอะ ที่เราคุยกันไว้
น้องผม มันบอกว่ามันเหนื่อยแล้วครับไม่ไหวครับ อยากถอยครับ
เฮ้ย มึงอยากกระซิบ ไอ้สายฟ้ามึงถอยไปไอ้หัวขาวข้างหลังมึงถอยไปมึงให้
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยพี่
กูให้มึงถอยไป
พวกผมยังไม่พูดอะไรเลยพี่
ถ้ายอมแพ้โดนหนักนะครับแน่ใจหรอ
ตอด
แต่ตอนไม่อาจจะไม่รู้ตอสวันนี้พูดการสื่อสารคือข้างหน้ามึงเลยคนข้างหน้ามึงเลย ถ้าคนหัวเทาโอเคกูโอเคทั้งแก๊ง มึงกลัวเหรอเฮ้ยมึงคุยกันมานี่
ผมมีอะไรต้องกลัวเขาอะครับ
พี่
แล้วไง
เรามาขอจบ
ก็ใช่ไงหมายถึงแค่ตัวพี่ไงสำหรับทุกคนพี่ไม่รู้นะ
ก็เขาให้พี่คุยพี่ตอด
ก็
อันนี้เอาเท่เลยครับ คือตัวเองไม่ได้เป็นคนแบบทำแก๊งอะจะพูดอะไรก็ได้ใช่ปะ
อันนี้ ย้อนตัวคุณหรือเปล่าครับเนี่ย
พี่ตอน
พี่
พี่ถือว่าผมขอพี่
ตั้มกูบอกตั้มบอลบอกมึงเงียบ
ก็น้องผมมันไม่ไหวแล้วมันก็ขอจบคุณอยากได้อะไรอะครับ รถบ้านเงิน อะไรอะครับ
ถ้าคุณแน่ใจที่จะจบก็ตามนี้นะครับ จบโลทั้งแก๊ง ของหายหมด บ้านหาย แล้วก็ไปแบบ ห้ามกลับมาอีกอะ
แค่ผมคนเดียวไม่ได้ครับ
มึงมีอะไรชีวิตมึงอะ
ก็มีค่ากว่าชีวิตมึงอะ
พี่ตอดพี่ตอดพี่ตอด
พี่ตอด
เงียบๆดิพวกมึงอะต้องให้พูดอีกกี่รอบ
ครับครับเลย
ถือว่าตามนี้นะถ้ามึงพูดอย่างนี้โอเคไหม หลังจากที่มึงขึ้นเรือไปอะ
พี่
โอ้โหไอ้เหี้ย
เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
ข้างผมเลยครับ
สู้เลย
เลยครับ
มึงทำเหี้ยอะไรกูได้อะ แล้วทำเหี้ยอะไรกูได้กระจอกอยู่เลย
ๆมึงสุดยอดแล้ว
ไอ้เหี้ย
มันตายไปแล้ว
ไปแถวเอ้ยฟอร์มเก็บเยอะไอ้เหี้ยเอากูหน่อยไหมมึงอ่ะ
ไปแล้วร้อนของจริงว่ะ
มึงดิฟอร์มโหดไอ้เหี้ยเคยชนะกูไหมเด็กเหี้ยมึงอ่ะ
อุ้ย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 ไอ้ช้าของจริงว่ะอีค่าเลี้ยงตัวเลยเหรอ